สามีนางร้ายสาวเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังมีข่าวเลิก เป็นประเด็นที่ยังถูกจับตามองอย่างต่อเนื่องสำหรับความสัมพันธ์ของคุณแม่สุดแซ่บอุ้มลักขณากับสามี หลังเรื่องราวทั้งคู่ตรงกับคำใบ้ที่เพจดัง หรือว่าเป็นผัวเมียสายแซ่บเลิกกันและ unfollow แล้ว ซึ่งพอไปส่องไอจีก็พบว่าทั้งคู่นั้น unfollow กันจริงตามคำใบ้ และพักหลังอุ้มก็มักจะโพสต์คำคมธรรมะบ่อย รวมถึงโพสต์รูปเท้าผ่านไอจีสตอรี่และเขียนข้อความว่าเรื่องมีอยู่ว่าใส่รองเท้าขึ้นรถ และถอดรองเท้าบนรถ พอลงแล้วรองเท้าหายไปข้างหนึ่ง โดยคุณแม่ก็บอกว่ารองเท้าหายถือว่าฟาดเคราะห์ไม่ต้องตามหาอีกแล้ว ให้ทิ้งอีกข้างถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ จะเจอแต่เรื่องดีๆ ตามมาด้วยโพสต์ทำนายดวงวันเกิดรายวันที่บอกเรื่องงานเรื่องสุขภาพเรื่องการเงิน ที่ชวนสะดุดตรงเรื่องรักนี่แหละ เพราะในเรื่องรักเขาบอกว่าคนมีคู่มีโอกาสเจอปัญหา รักซ้อนรักสามเศร้า มีความรู้สึกไม่ค่อยพอใจในความสัมพันธ์ปัจจุบัน ซึ่งอุ้มแชร์สตอรี่อันนี้พร้อมเขียนข้อความว่า ดังตาเห็น ยิ่งข้อความนี้เหมือนตอกย้ำว่าความสัมพันธ์น่าจะมีปัญหากันจริง และในวันครบรอบแต่งงานของทั้งคู่ที่ผ่านมา อุ้มโพสต์ภาพสุดแซ่บริมทะเลพร้อมแคปชั่น มันก็แค่วันธรรมดาวันหนึ่ง ขณะที่หนุ่มบอลไม่มีการโพสต์หรือเอ่ยถึงใดๆ ผิดกับปีที่ผ่านๆมาที่ทั้งคู่นั้นต่างก็โพสต์ข้อความหวานซึ้งถึงกันและกัน ขณะเดียวกันปัจจุบันนี้น้องดิสนีย์ลูกสาวของอุ้มและบอลก็ป่วยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ซึ่งมีสาวอุ้มคอยดูแลไม่ห่าง ขณะที่หนุ่มบอลตั้งแต่มีข่าวก็เพิ่งออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรก โดยการโพสต์ภาพลูกสาวที่นอนป่วย และมีไข้สูง ว่าป๊าพาไปเล่นของเล่นกลับบ้านมีไข้น่าสงสาร ไม่ได้ตั้งใจนะลูกรักนะครับ ตามมาด้วยภาพที่น้องดิสนีย์ยืนยิ้มด้วยหน้าตาสดใส เหมือนคนฟื้นไข้แล้วท่ามกลางดงลูกโป่งเยี่ยมไข้ พร้อมข้อความระบุว่ารักที่สุดนะ เห็นลูกใกล้หายป๊าป๊าดีใจที่สุด